กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทางบ้านทุกๆท่านเลยนะครับทั้งที่อยู่ภายในประเทศและอยู่ต่างประเทศก็ตามนะครับในตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยช่องหัวใจนาคาได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับช่องหัวใจนาคามาเป็นอย่างดีนะครับจนตอนนี้มีผู้ติดตามช่องหัวใจนาคาของเรานะครับอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าท่านซึ่งเป็นสิ่งที่ช่องหัวใจนาคาของเรานั้นต้องขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ฟังทางบ้านที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับทั้งคนที่เข้ามากดปุ่มติดตามกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยนะครับเพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับดวงชะตาก็ตามเนี่ยนะครับซึ่งในตลอดทั้งหลายเดือนที่ผ่านมาถ้าไม่ได้กำลังใจจากตรงนี้ช่องหัวใจนาคาก็ไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปต่อได้ความสำเร็จที่มาอยู่จุดนี้ได้เป็นเพราะกำลังใจของคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเลยนะครับซึ่งทางช่องหัวใจนาคาก็จะขอตั้งใจพัฒนาช่องให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปมากกว่าเดิมอีกนะครับอย่างไรก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับติดตามผลงานช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันเนาะนะครับในตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เลยซึ่งในปีใหม่นี้ผมก็ขออวยพรขอกราบอาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับได้โปรดอำนวยอวยพรให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านจงพบเจอแต่ความดีอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่มีอดเลยนะครับรวมไปถึงขอคำว่าไม่มีคำว่าทำไม่ได้อย่าได้ปรากฏขึ้นแก่แฟนคลับช่องหัวใจนาคาของเราทุกคนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเลยเนาะนะครับและเช่นเคยนะครับสำหรับกิจกรรมประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงเป็นกิจกรรมตรวจหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านไปโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นต้องร่วมเล่นกิจกรรมสนุกๆกับทางช่องของเราเพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นแชร์คลิปที่กำลังรับฟังอยู่นี้ไปยังกลุ่มใน Facebook สาม กลุ่มพร้อมกับกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แอดไลน์เข้ามานะครับตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นการคลิกลิงก์ใต้ข้างล่างคลิปนี้นะครับก็สามารถกดคลิกเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับเพียงเท่านี้แอดมินก็จะตรวจหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านไปแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแต่คุณผู้ฟังนั้นอาจจะต้องนะครับทราบวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดของตัวเองที่แน่นอนด้วยนะครับไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถผูกดวงหาลัคนาที่ถูกต้องได้ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับใครที่รู้ลัคนาผมก็แนะนำให้ดูลัคนาเป็นหลักนะครับหรือถ้าเกิดใครรู้ราศีก็ดูราศีประกอบด้วยลัคนาจะมีผลตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับราศีจะมีผลตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพื่อความแม่นยำควรดูควบคู่กันอันนี้จะมีผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนสำหรับใครที่ต้องการตรวจดวงชะตาแบบละเอียดกับผมเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาได้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ ไลน์ ใต้ข้างล่างคลิปนี้เข้ามาก็ได้ตรงนี้เราจะมีแอดมินคอยบริการคุณผู้ฟังอยู่ตรงนั้นนะครับส่วนการดูดวงตรงนี้ก็จะมีในส่วนของค่าครูอยู่นะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังทางบ้านพร้อมแล้วเราก็ไปติดตามรับฟังเนื้อหาสาระดีๆกับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมๆกันได้เลยนะครับและอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผืนดวงโดยทั่วไปชาวลัคนาราศีกุมนะครับยังเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของการเงินของคุณอยู่ในเดือนมกราคมนี้ซึ่งจะมีเกณฑ์ดีๆแบบนี้ยาวไปจนถึงวันที่ แปด เมษายนเลยผลสืบเนื่องมาจากดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลักและดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าเรือนแห่งโชคลาภเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่จากนี้ไปตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมยาวไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีกุมคุณจะโดดเด่นในเรื่องของการหาเงินหาทองหยิบจับทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะครับแต่ในเรื่องค่าใช้จ่ายของเดือนนี้ก็ยังคงมีเข้ามาอยู่เช่นเดียวกันนะครับผลสืบเนื่องจากดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือนภพมรณะนั้นจะมีการเดินโคจรพักองศาถอยหลังมาอยู่ที่เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับคุณมีเกณฑ์การได้สูญเสียเงินโดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่นะครับรวมถึงดาวพระพุธมาอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่ประชาสัมพันธ์นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิช่วงนี้ก็มีเกณฑ์การได้ร่วมหุ้นหรือเซ็นสัญญาเอกสารทำอะไรกับคู่หุ้นส่วนนะครับพอหลังจากผ่านพ้นวันที่ สิบสี่ มกราคมดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิจะมีการเดินโคจรย้ายราศีไปอยู่เรือนภพวินาศช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองไปด้วยนะครับพอหลังจากวันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไปดาวพระอังคารที่เป็นเจ้าเรือนการงานจะมีการเดินโคจรย้ายราศีไปอยู่ที่เรือนภพลาภะดาวการงานไปอยู่เรือนโชคลาภเงินพิเศษนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมก็มีเกณฑ์เกิดโชคเกิดลาภหรือว่าได้ผลประโยชน์จากการทำงานในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พอหลังจากวันที่ สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปดาวพระศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนภพสุภะซึ่งแปลว่าความสำเร็จและเป็นเจ้าเรือนภพพันธุที่หมายถึงเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินจะเดินโคจรพักองศาถอยหลังมาอยู่ที่เรือนภพลาภะนะครับซึ่งก่อนหน้านี้แน่นอนว่าชาวลัคนาราศีกุมคุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาเรื่องของบ้านที่อยู่ที่พักอาศัยตลอดจนเรื่องของรถรานะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาติดขัดขึ้นได้แต่ในช่วงของวันที่ สิบเก้า มกราคมเนี่ยมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้พักในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไว้นะครับดาวพระศุกร์มาอยู่เรือนลาภะก็มีเกณฑ์เกิดโชคเกิดลาภในเรื่องของบ้านรถที่ดินนะครับใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ในช่วงของวันที่ สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาพลิกฟื้นคืนดีได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะนะครับส่วนดาวพระราหูที่เป็นดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ที่เรือนภพพันธุนะครับแต่เดือนนี้พิเศษตรงที่ว่ามีดาวพระเกตนั้นมาอยู่ร่วมด้วยนะครับซึ่งดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทางโหราศาสตร์เขาเชื่อกันว่าดาวพระเกตกับดาวพระราหูเนี่ยคือดาวดวงเดียวกันนะครับแต่โดนพระนารายณ์นั้นเอาจักรขว้างนะครับทำให้พระราหูกับพระเกตเนี่ยขาดเป็นสองท่อนนะครับส่วนหางไปเป็นพระเกตส่วนหัวมาเป็นพระราหูในเดือนนี้นะครับดาวพระราหูเปรียบเสมือนการกลับมารวมร่างกันอยู่ที่เรือนภพพันธุนะครับส่งผลทำให้ดาวพระราหูซึ่งก่อนหน้านี้ได้ตำแหน่งนิดแปลว่าตกต่ำจะกลับมามีกำลังมีพลังพลิกฟื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมก็จะกลับมามีความมั่นอกมั่นใจอีกครั้งหนึ่งบวกกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำเจ้าเรือนภพการเงินมาทับตัวคุณอยู่แล้วนะครับและดาวพฤหัสเนี่ยทำหน้าที่ในเรื่องของการเปิดประตูบุญตรงนี้ก็จะส่งผลดีในเรื่องของบุญกุศลด้วยนะครับเอาเป็นว่าในเดือนมกราคมนี้ชาวลัคนาราศีกุมมีเหตุการณ์ดีๆมากมายเกิดขึ้นและก็มีเรื่องที่ควรระมัดระวังเช่นเดียวกันรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยและก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ การงานดวงการงานของชาวลัคนาราศีกุมนะครับแน่นอนว่าคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะซึ่งดาวพระอังคารนั้นยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีที่เรือนภพกัมมะยาวไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคมนะครับช่วงนี้ชาวราศีกุมคุณจะโดดเด่นในเรื่องของงานนะครับทำอะไรก็มีเกณฑ์แห่งความสำเร็จมีความมั่นคงเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับพอหลังจากผ่านพ้นวันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวพระอังคารจะมีการเดินโคจรย้ายราศีไปอยู่ที่เรือนภพลาภะนะครับดาวการงานไปอยู่เรือนแห่งโชคลาภตรงนี้ก็ส่งผลทำให้ชาวราศีกุมนั้นจะมีความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนะครับใครที่ลงทุนทำอะไรในเรื่องของการหวังผลประโยชน์ในระยะสั้นนะครับลงทุนเพื่อหวังเงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้จับงานโปรเจกต์ใหญ่หรือว่าได้จับเงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ดวงการงานนั้นจะโดดเด่นมากๆเลยแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนั้นก็คือว่านะครับดาวพระอังคารเนี่ยมาอยู่ร่วมกับดาวพระพุธคู่นี้เป็นคู่ปากเสียคู่ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของคำพูด ชาวราศีกุมนะครับอาจจะต้องระวังเรื่องของคำพูดนิดหนึ่งนะช่วงนี้เวลาคุณพูดอะไรออกไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าหูคนอื่นสักเท่าไหร่หรือว่าคนอื่นนั้นอาจจะไปตีความหมายผิดเพี้ยนส่งผลทำให้คุณนั้นเกิดความวุ่นวายนะครับหรือว่าได้รับโทษทุกข์จากคำพูดของตัวคุณได้นะครับพอหลังจากวันที่สิบเก้ามกราคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนภพสุภะและเป็นเจ้าเรือนภพพันธุจะเดินโคจรพักองศาถอยหลังมาอยู่ที่เรือนลาภะนะครับแน่นอนว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยดาวพระศุกร์ไปอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับและก็อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ส่งผลทำให้ในช่วงของต้นเดือนจริงๆลากยาวมาตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วล่ะนะครับชาวราศีกุมเนี่ยมักมีปัญหามีเรื่องทุกข์ร้อนใจในเรื่องของบ้านเรื่องของรถตลอดจนที่ดินหรือว่าญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวต่างๆเนี่ยมักจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นได้เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกับดาวพระเสาร์แถมยังไปอยู่เรือนภพวินาศอีกตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์ในทางเลขศาสตร์เนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็นคู่พลัดพรากมันเลยส่งผลทำให้มีเกณฑ์การมีปัญหาการได้พลัดพรากจากที่อยู่อาศัยถิ่นเดิมหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของญาติผู้ใหญ่ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพไว้ด้วยเนาะนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนภพสุภะด้วยอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของชื่อเสียงไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีเกณฑ์จะโดนใส่ร้ายใส่ความหรือว่าโดนคนติฉินนินทาได้ง่ายนะครับแต่พอหลังจากวันที่สิบเก้ามกราคมเป็นต้นไปดาวพระศุกร์เดินโคจรถอยหลังมาอยู่เรือนลาภานะครับตรงนี้ก็ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมจะมีเกณฑ์มีความสำเร็จในเรื่องของการงานมาอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์กับดาวพังคารเนี่ยนะครับเป็นดาวคู่มิตรที่ส่งผลดีนะครับส่งพลังถึงกันได้นะครับโบราณเขาบอกว่าสุขปากหวานอังคารรับเอานะครับอันนี้ก็ส่งผลทำให้การงานจากนี้เป็นต้นไปจะมีคนมาคอยช่วยเหลือมาสนับสนุนทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพสุภะนะครับอันนี้ก็ได้รับอานิสงส์ในเรื่องของความสำเร็จจากดาวพระศุกร์มาด้วยเช่นเดียวกันตลอดจนในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินหรือว่ารถราในช่วงของเดือนนี้นะครับใครที่ต้องการจะขายบ้านขายรถก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันเนาะนะครับมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในเดือนนี้นะครับตั้งแต่สิบเก้ามกราคมเป็นต้นไปนะดวงชะตาของชาวราศีกุมเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนั้นก็คือนะครับดาวพระอาทิตย์ตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมเป็นต้นไปจะเดินโคจรไปอยู่ที่เรือนภพวินาศอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับหมายถึงคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่กรณีสำหรับใครที่จะลงทุนทำอะไรกับคู่ครองหรือว่าแบบมีหุ้นส่วนในเรื่องของธุรกิจในเดือนมกราคมนี้ผมยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่าดาวปัตตนิเป็นดาวหุ้นส่วนเนี่ยไปอยู่ที่เรือนวินาศมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับหุ้นส่วนเรื่องของธุรกิจการงานเข้ามาได้เช่นเดียวกันใครที่มาชวนเซ็นเอกสารทำสัญญาอะไรต่างๆในช่วงเดือนมกราคมนี้ผมยังไม่แนะนำนะครับมีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหามีเรื่องร้อนๆเข้ามาได้เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ไปอยู่กับดาวพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟ มันจะส่งผลทำให้มีเรื่องร้อนๆเรื่องใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่โดยรวมนะครับคือดาวพฤหัสเป็นดาวที่ส่งผลในเรื่องของบุญกุศลในเดือนมกราคมนี้นะครับถ้าเกิดว่าทำดีๆนะชาวลัคนาราศีกุมคุณมีเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะครับดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสุภะความสำเร็จมาอยู่เรือนลาภะอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารเป็นคู่ที่ส่งผลสนับสนุนเกื้อกูลกันยังไงชาวราศีกุมมีเกณฑ์มีความสำเร็จโดดเด่นเรื่องการงานเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกุมนะครับหากมีโอกาสเนี่ยผมอยากให้ไปทำบุญเสริมพลังให้กับดาวพระอังคารที่เป็นเจ้าเรือนภพการงานนะครับโดยการไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยนกปล่อยปลาการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับจะเป็นการเสริมพลังให้กับดาวพระอังคารที่เป็นเจ้าเรือนการงานของคุณนั้นมีความโดดเด่นมีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้ง่ายในเดือนนี้นะครับให้ทำบุญตามนี้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะการปล่อยปลานะครับปล่อยปลาหมอเนี่ยโบราณเขาเชื่อว่านะครับจะช่วยในเรื่องของการทำมาหากินทำอะไรก็จะคล่องนะครับหากินเก่งนะครับทำอะไรก็สำเร็จง่ายปล่อยปลาไหลก็จะช่วยในเรื่องของการลื่นไหลทำมาหากินก็จะปราศจากอุปสรรคนะครับทำอะไรก็ลื่นไหลสำเร็จได้ง่ายนั่นเองนะครับก็ลองไปทำตามนี้ดูนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนหรือว่าตัวเลขเนี่ยควรลงท้ายด้วยเลขแปดนะครับเพราะว่าเลขแปดเนี่ยคือกำลังของดาวพระอังคารนั่นเองหลังจากที่ทำบุญเสริมดวงตามที่ผมบอกเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมไปอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรต่อหน้าพระประธานในโบสถ์นะครับหลังจากที่อุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กราบขอพรต่อเบื้องหน้าพระประธานในโบสถ์ตรงนั้นเลยนะครับขอพรเสร็จปุ๊บลงมาข้างล่างกรวดน้ำลงดินอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอีกรอบหนึ่งเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหากมีโอกาสเนี่ยอยากให้ไปกราบขอพรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขอความสำเร็จนะครับในการงานของคุณในเดือนนี้ได้เลยเนาะ การเงิน ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะครับคุณมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลักและดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภเงินพิเศษนะครับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมกราคมเนี่ยนะครับยาวไปจนถึงวันที่แปดเมษายนเลยเรื่องการเงินจากนี้เป็นต้นไปจะดีจะเด่นเป็นอย่างมากนะครับหยิบจับทำอะไรก็มีเกณฑ์แห่งความสำเร็จหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองโดยเฉพาะเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่นะครับใครที่ทำอาชีพเสริมงานโปรเจกต์ระยะสั้นช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นมีเกณฑ์ที่จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะครับส่วนเรื่องที่อยากจะให้ระมัดระวังนั้นนะครับในเดือนมกราคมนี้นะครับยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะครับเพราะผลสืบเนื่องมาจากดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือนภพมรณะนะครับในช่วงของวันที่ สิบสอง มกราคมเนี่ยนะครับดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือนมรณะจะมีการเดินโคจรพักองศาถอยหลังมาอยู่ที่เรือนลาภะอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนินะฮะช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์มีปัญหา ในเรื่องการเงินเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาคดีความด้านการเงินต้องระมัดระวังนะครับใครที่ทำเรื่องของบัตรผ่อนกู้เงินกู้ยืมอะไรต่างๆก็เช็ครอบจ่ายให้ดีๆนะเพราะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาติดขัดได้นะครับและใครที่จะมายืมตังค์ทำอะไรช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปให้ใครยืมตังค์นะเพราะว่าเรือนลาภะเนี่ยมันคือเงินก้อนใหญ่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของหุ้นส่วนธุรกิจการงานเนี่ยนะครับเขามาชวนคุณลงทุนทำธุรกิจอะไรใหญ่ๆนะครับลงทุนเป็นเงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรกับใครอย่าไปเซ็นสัญญาอะไรทั้งสิ้นเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเป็นคดีความหรือว่าสูญเสียการเงินก้อนใหญ่ได้อย่างง่ายนะครับพอหลังจากวันที่สิบสี่มกราคมเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์จะเคลื่อนย้ายไปตกภพวินาศนะครับเรื่องของหนี้สินคดีความตรงนี้ก็จะมีความผ่อนคลายลงไปเนาะนะครับทีนี้นะครับพอหลังจากวันที่สิบหกมกราคมดาวพระอังคารที่เป็นเจ้าเรือนการงานเนี่ยจะย้ายมาทับเรือนลาภะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับตรงนี้ก็มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการงานโดยเฉพาะธุรกิจระยะสั้นนะครับใครที่ลงทุนโปรเจกต์ระยะสั้นงานเสริมนะครับงานที่หวังผลกำไรที่แบบเป็นก้อนใหญ่ๆในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับยิ่งในช่วงของวันที่สิบเก้ามกราคมนะดาวพระศุกร์ที่แปลว่าความสำเร็จจะมาอยู่ร่วมด้วยแถมยังอยู่กับดาวพระพุธนะครับเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับก็ส่งผลดีเรื่องของความเป็นคู่ธาตุนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาสนับสนุนมาคอยช่วยเหลือในเรื่องของการหาเงินหาทองเข้ามานะครับ การทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกุมนะครับคุณมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพการเงินหลักและเป็นเจ้าเรือนภพโชคลาภนะครับในช่วงของวันที่สิบสองมกราคมเนี่ยดาวพระพุธจะมีการเดินโคจรถอยหลังมาอยู่ที่เรือนลาภะนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงินออกไปอยู่เช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้ทำบุญเสริมกำลังให้กับดาวพฤหัสนะครับโดยการไปทำบุญถวายพระพุทธรูปปางสมาธินะครับหรือจะไปร่วมสร้างพระประธานก็ได้นะครับหากทำบุญเป็นเงินเนี่ยควรลงท้ายด้วยเลขสิบเก้านะครับเช่นสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทอันนี้จะเป็นกำลังของดาวพฤหัสจะช่วยหนุนดวงเสริมดวงในเรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมได้เป็นอย่างดีในเดือนมกราคมนี้เนาะส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหากมีโอกาสนะครับอยากให้ไปกราบขอพรหลวงพ่อโสธรนะครับพระพุทธชินราชนะครับพระที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับประจำจังหวัดของท่านก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นตามพระธาตุสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยไปกราบขอพรขอความสำเร็จจากท่านได้เลยนะครับขอโชคขอลาภในเรื่องของการเงินการทองนะครับอันนี้จะค่อนข้างโดดเด่นอย่างมากในเดือนมกราคมเดือนแรกแห่งปีนะครับโดยเฉพาะการไปกราบสักการะบูชาขอพรพระในช่วงต้นปีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอย่างมากเลยเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม สุขภาพในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงของต้นเดือนดาวพระเสาร์อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์และดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่เรือนวินาศนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของระบบธาตุน้ำในร่างกายของชาวราศีกุมไปด้วยนะครับรวมไปถึงอาจจะเป็นเรื่องของนิ่วนะครับหรือว่า เกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะนะครับธาตุน้ำต่างๆในร่างกายพวกนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเนาะดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของพวกเนื้องอกนะครับมีเกณฑ์การได้ผ่าตัดโดยเฉพาะเรื่องของตรงช่องท้องนะครับของผู้หญิงของผู้ชายอะไรต่างๆพวกนี้ก็ระมัดระวังไว้ให้ดีเช่นเดียวกันดาวพระพุธยังหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับปากนะครับกระเพาะอาหารลำไส้อันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยได้นะครับหลังจากวันที่สิบสี่มกราคมนะครับดาวพระอาทิตย์จะมีการเดินโคจรไปอยู่เรือนภพวินาศอันนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบสายตาให้ดีนะครับรวมไปถึงระบบธาตุไฟในร่างกายของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมที่อยากจะให้ระมัดระวังในเดือนมกราคมนี้นะครับ ความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบสี่มกราคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์นะครับอยู่ที่เรือนภพลาภะตรงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วก็เป็นช่วงที่คุณกับคู่ครองนั้นจะช่วยเหลือในเรื่องของการทำมาหากินนะครับมีเกณฑ์ที่จะเกิดโชคเกิดลาภหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือกันในเรื่องของการหาเงินหาทองมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่โดดเด่นอย่างมากในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะครับแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่สิบสี่มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระอาทิตย์จะมีการเดินโคจรไปอยู่ที่เรือนภพวินาศซึ่งตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองนะครับโดยเฉพาะดาวพระอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟมันจะมีเรื่องร้อนๆนะครับเรื่องใหญ่ๆเข้ามาสู่ตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ยอมกันนะครับเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวใหญ่ดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวใหญ่ต่างคนต่างใหญ่มันเลยทำให้ไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแต่ด้วยความที่ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระเสาร์มันเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับมันก็ย่อมส่งผลดีถ้าเกิดทำดีๆชาวลัคนาราศีกุมอย่างที่บอกเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะรวยนะครับมีโอกาสหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอยากให้มองในเรื่องของการช่วยเหลือกันทำมาหากินมากกว่านะครับอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเรื่องของการทำงานเรื่องของการหาเงินนะครับอันนี้ก็ช่วยเหลือสนับสนุนกันดีกว่าเนาะอย่ามาทะเลาะเบาะแว้งอย่ามาจับผิดอย่ามาทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่บั่นทอนความรู้สึกหรือกำลังใจซึ่งกันและกันเลยช่วยกันทำงานตรงนี้มีเกณฑ์แห่งความสำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับส่วนคนโสดนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งเนี่ยก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีอยู่นะครับถ้าเกิดเจอคนที่ถูกใจในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่จะมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีเลยเพราะว่าดาวคู่ครองมาอยู่เรือนภพลาภะแปลว่าโชคลาภการเงินนะครับหรือว่าคู่ครองของคุณที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่มีฐานะทางสังคมที่แตกต่างจากคุณมากนะครับเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยกว่านะครับอาจจะเข้ามาสนับสนุน support คุณในเรื่องของการเงินการทองในเดือนนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะนะครับแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่สิบสี่มกราคมเป็นต้นไปในช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ไปอยู่เรือนภพวินาศนะครับมันก็มีเกณฑ์การได้อยู่ห่างกันนะครับกับคนที่คุณรู้สึกว่าถูกใจ ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์อาจจะโดยภาระหน้าที่โดยการงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะแยกย้ายกันนะครับเพื่อไปดำเนินชีวิตในรูปแบบของตัวเองในช่วงนี้ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวดาวพระอาทิตย์จะไปอยู่ที่เรือนภพตนุช่วงนั้นเรื่องของความรักก็จะกลับมาโดดเด่นมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาและมีโอกาสที่จะสละโสดในช่วงของเดือนกุมภาแต่ในเดือนมกราคมนี้นะครับก็มีเกณฑ์ได้พบเจอกันทำความรู้จักกันแต่มันยังไม่ได้คลิกกันสักเท่าไหร่นะครับมันยังคอนเนคกันไม่ค่อยติดเนาะนะครับแต่โดยสรุปแล้วเนี่ยมันดาวพระอาทิตย์กับดาวพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟมันเป็นคู่มิตรกันนะครับบางทีเพื่อนนะครับอาจจะเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณและคนที่ คุณรู้สึกว่าจะโอเคเนี่ยนะครับเข้ามาสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ในเดือนนี้นะครับหรือถ้ามองในอีกแง่หนึ่งนะครับเรือนภพวินาศเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่คล้ายๆว่านะครับเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วหรือว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับหรือว่าเป็นคู่ต่างชาติต่างภาษาเนี่ยนะครับอันนี้นะครับค่อนข้างที่จะถูกโฉลกต่อชาวลัคนาราศีกุมที่เป็นคนโสดนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ตามนี้นะครับผมก็แนะนำให้ค่อยๆคุยกันไปก่อนนะครับเดือนกุมภาพันธ์ค่อยไปตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็แล้วกันแต่ถ้าเกิดในเดือนนี้นะครับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะถูกโฉลกต่อตัวคุณมากที่สุดเลยนะครับดาวพระเสาร์กับดาวพระอาทิตย์เนี่ยลักษณะจะเป็นคนที่รูปร่างใหญ่ไหล่กว้างนะครับผิวออกดำแดงนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟนะครับอันนี้ก็จะถือว่าถูกโฉลกต่อชาวลัคนาราศีกุมได้เป็นอย่างดีในช่วงเดือนมกราคมเดือนแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกุมหากมีโอกาสนะครับอยากให้ไปทำบุญโดยการไปถวายหลอดไฟเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟนะครับถวายแสงสว่างนะครับหลอดไฟหกหลอดนะครับหรือว่าชำระค่าไฟช่วยกับทางวัดถ้าทำบุญเป็นเงินลงท้ายด้วยเลขหกนะเช่นหกบาทสิบหกบาทยี่สิบหกบาทหนึ่งร้อยหกบาทนะครับเพราะว่าเลขหกเนี่ยคือกำลังของดาวพระอาทิตย์นั่นเองส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยากให้ไปกราบขอพรสมเด็จพระปิยมหาราชกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับไปขอความสำเร็จขอให้คุณนั้นได้เจอกับคนรักคู่ครองที่ดีที่จะเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการสร้างครอบครัวเรื่องของการหาเงินหาทองด้วยเถิดในเดือนนี้นะครับก็กราบขอพรหรือว่าบูชาท่านได้ตลอดทั้งชีวิตเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระดีก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ